โอ้โหพี่เพชร
น้องหลอดเนมเขาจะเล่นเล่นอีกไหมเนี่ย
เนี่ยเขารัก เขาเขารักไอ้ไอ้ไอ้แก่เฮี้ยนี่ขนาดไหนอะรักไอ้แก่นี่ชิบหายคือแบบตั้งเป็นภาพคนแก่
ดูดิเขาเขาเอา banner เขาเอามาทำ banner เลยเขารักเขารักคนเก๋
เขารักคนแก่
ชมรมรักคนเก๋
คุมรมนั่งเพาะกายคนแก่กายภาพบำบัดเนี่ย เออกายภาพบำบัดเนี่ย ได้จำลองโกเพชรเนี่ย
เวน
ว้าวเฮเว่นตาแรกในแรงเฮเว่นเนี่ยนะ
เปิดมาได้สักได้ดีจริงๆเลยว่ะขอคือจอยนะ
เล่นเลยครับใครอยากเล่นตัวอะไรพี่เล่นตัวถนัดดีกว่า
ไม่ได้ตัวถนัด
ได้ครับ มีใครอยากได้
ไม่ได้คือจอย
ของเราก็มาเป็นตี้นะพี่
ตี
เออดีดี
เออนี่แหละมือมือนี้แหละที่พี่คุ้นเคยมือนี้แหละ
อ๋อมือ
มือที่มีผ้าพันแผล
ได้ข่าวว่ามันพันวิญญาณไม่ใช่เหรอพี่
โอ้โอเคพันพันพันวิญญาณ
หรือว่าหรือหรือว่ามันจะเป็น
โดนนี่แล้วอธิบายขอบคุณมากครับ
พยัน
ว้า หาก่อน
เฮ้ยพี่ขอขอขอคนหนึ่งพี่เพชรพี่เพชรพี่เพชร พี่เพชร
อืม
ขึ้นมายืนตรงนี้ขึ้นมายืนตรงนี้พี่ขึ้นมายืนตรงนี้
มันทำมักไม่ได้หรอกเกมนี้อ่ะ
เปล่าพี่เนทจะไม่ได้เล่นอีก โอ้พี่เพชร
ไปแล้วครับอันนี้ในเล้งเราเราเราไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
เออเราควรกลัวว่ะพี่ รอรอรัดโดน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 รัด บอกว่าโดนรัด
มาลอยลังสักสองคนดีกว่าไหม
หลังเข้าหลังเข้า
ไวยเอ้ยสัตว์
หักไม่ล่ะ โดนหัวโดนหัวเจ็บเจ็บ ร้อยห้าร้อยห้าอุ้ยอ้าว อ๋อดูแลใครรัด
เล่นไปวาง
โดนวัวบอกว่าแล้วแล้วแล้วบอกว่าใครรัด
ลัดเพชรลัด <laughs> ใครวะ
ไม่เห็นหรอ
ใครวะ ใครวะน้องโถวะ
ไม่เห็นหรอ คิดว่าไม่เห็นหรอ
กำลังไปน้องกำลังไปกำลังไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใครดู stream กูอยู่มั้งย้อนย้อนกลับย้อนกลับไปดูกูเดินมานิ่งๆแล้วยิงกูไม่โดนแล้วกูหันซ้ายไป มันตัวท้ายแล้วไปวางเลยครับไปวางเลยมันตัวท้ายแล้ว
ไปวางเลย
โอ้ย
ไม่ต้องกลัวเลยวะแม่ง
เชื่อพี่ไหม
ไปวางเลย
รู้ไหมว่าต้อง
Thirty seconds left.
แล้วอะไรที่
เพชรมึงดูมึงย้อน stream กูไปดูตอนบวกตอนบวกกับแรดอะ <laughs> กูงงชิบหาย
สตรีมาวีใช่เปล่าสตรีมาวีใช่เปล่า
ของเขาไม่มีการ
ใช่ใช่ใช่แหละ stream stream อาร์วีแหละเพื่อน
โอ้ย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 
สิบแต่ว่าเรา ร้อยสิบ
Last player standing.
เฮ้ย
หลังกล้องเลยหลังกล้องเลยตรงนั้นนั่นนั่นนั่นเออ
โอ้โหสามสิบ
ให้หมอนี่มันชอบลอยเรากูดูแล้วจากพฤติกรรมอ่ะเดี๋ยวมันลอยอีกเดี๋ยวก็ดู
ได้เลยพี่
มันชอบลอยหลังไงหมอ
หมอเราชอบหลอยหมอมันชอบหลอยใช่ไหมเดี๋ยวมันเดี๋ยวหมอได้เจอออฟ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะ smoke smoke ปิดให้
ไอ้ ยาม
ไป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 เลยไปเลย
ไอ้เหี้ย
อย่าสโมกปิดดีนะ
โอเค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 
ไอ้ไอ้ไอ้หมอหื่นกามแม่งไอ้สัตว์ตามมาผู้ชายเกลียดทั้งนั้นเลย
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหก็เกินไป
ด่าหมอฝั่งนู้นนั่นแต่ว่า
เพชรมึงไม่ต้อง smoke ซ้ายเพื่อนมี snipe
โอ้ย
เพชรสแกนอยู่มึงอย่าออกมา
โดนเสร็จแล้ว
โอ้โห
ไอ้บัตรศพ
ฮิว
เพชรโอเมนมาหลังโอเมนมาหลังเพชร ระวังระวังมันมามันมา
โอเคเดี๋ยวไปดูเองนะ
ไม่มาตรงกูหน่อยเหรอ
โซว่าบินโดนโซว่าบินโดน
ไอหมอหาผู้ชายกินเหรอเฮ้ย
โอเมนใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่ โอ้ยค้างค้างค้างไอ้สัตว์เออ
มึงไงเปรต
ด่าใครนะ
อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้ ไม่เชื่อผมมาก
โอ้ยสวยสวยสวย
ไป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 ดิ
ก็จะจะไปอีก
ไปไปดิ
นำกวนดีกว่าเดี๋ยว
ไปเลยเพชร
นำกวนดีกว่าเดี๋ยว ไอ้สัตว์ ด้าน บนด้านบน
Thirty seconds left.
อุ้ยอีเวน
อ๋อเห็นว่าไม่อยากตายเมื่อกี้ เห็นว่ายอมคิดดีกว่ายอมตาย
อะไรของเอง
ไม่พี่เพชร
เราเราต้องบุกพร้อมกันเว้ยเราไปพร้อม
กราบไหว้พี่เพชร ผมกราบไหว้แบบเบญจาครับประดิษฐ์เลยนะพี่
โอ้โห
ไป
อย่า
ไปไปพร้อมกันเลยไปไป
อย่าสโมกตรงนี้เด็ดขาด
ไปเลยไปพร้อม
เอ้ยแล้วสสไปอ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่สมุกเองนะโอเคโอเคโอเค
ไปไปไปหมดเลยไปไปพร้อมกันเลย ก็บุกเลย
แล้วทำไมพวกพวกพวกนายไม่เอาสไปมา
ใครขัดคำสั่งผมนะโลกมนุษย์ได้บังเกิดแน่
ทำไม
ไปเลย
ไม่น่าในใจหรอกนายตายคนแรก
อยากตายเอาตรงนะพี่
สวยเพชร
โลมนุษย์
บรรทุกฐาน
รถขึ้นสะพาน
ลดลงสบาย
เชี่ยหมอมาหลังหมอหมอมาหลังหมอมาหลัง
ก็ไปวะ
ตรงพี่มีคนอ่ะตรงพี่มีคนอ่ะ
หมอมาหมอมา
ผมรู้ว่าพี่ เอ๊ะตรงนี้ใครว่า
Hello, motherfucker.
กูกู
พี่ใหญ่ผมไหม ขอร้องก่อน
ไอ้เหี้ย
หลังเอาเพชร
ไปชุบเลยโยนกูเลย
เฮียแล้วหลังมา
ด้านในอ่ะด้านในอ่ะด้านในเนี่ยตรงนี้เลย
Enemy remaining.
อย่างล้านอ่ะ
โอเคโอเคตายแล้ว
เฮ้ยพี่พี่ไปวางซีนะคุ้มกันพี่หน่อยฮัลโหลโบโบโบมาคุ้มกันพี่หน่อยโบ
ไปเลยพี่ไปเลย
ด้วย
ไอ้ที่นี่เล่นลิ้นไอ้เหี้ย เด็กเบรดไอ้เด็กเว
เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้ว
เฮ้ยโอเก็บปืนไม่ทันกูไปกด G ทำไมกูนึกว่าเล่น พี บี ไอเวน
เออโง่จังวะ
ก็ไม่เหมือนมึงหรอกเป็นกด E กูระเบิด
กด E กด E เพื่อวางกด E แก้สไป
พี่เพชรเขางอนแล้วพี่เพชรเขาอยู่บ้านแล้วเขาตูดงอนเพชรมีปืน drop ตรงนี้นะมึงขายปืนทิ้งก็ได้เพื่อนมึงมาเก็บไอ้ Spectre ตรงนี้ก็ได้
ไปเลยไปพร้อมกันผมพร้อมกันเลย ไปเดี๋ยวจบ
อยากสโมกเด็ดขาด
ได้ได้ต้องต้องรีบรีบ smoke ใช่ไหม
อุ้ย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 เล่นของใหญ่เหรอของใหญ่เหรอ
อ๋อเหมือนกัน
เล่นทำเหรอ
ทำพ่อ
เหี้ยอ๋อ
โอ้โหพี่เพชร
กองแงมันคืออะไร
ใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่ละเจอมุกแบบนี้ใครจะอยู่ก็อยู่
ไม่มีใครเก็บออฟอ่ะตายแล้วพี่ตรงนั้นอ่ะ
<laughs> ตะโลตัวเองอีเว
ไม่ไม่นะผมขอโทษเฮ้ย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 บีบีบีผมได้ยินเสียง
ใช่ใช่ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแต่พี่บุญเราเองแหละโอ้ยควาย
โอ้อุ้ย
เฮ้ย
One enemy remaining.
ตัวเดียวตัวเดียวตรงพี่ตรงพี่
ไปเก็บฝักเก็บออฟได้
โอ้โหเฮียลบศูนย์
หมูมันงูหมูมันงูหมูมันงู
มันอยู่ซ้ายมันอยู่ซ้ายน้อง
โอเคโอเค
เออไม่ต้องให้มัน
ข้ามมาเลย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 
วางเลยวางเลย
ใช้มีดลอยเลย
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ
Seconds left.
ยิงมันเลยรถโอ้โหเฮีย
โอเคตาย
สไนด์สไนด์สองเลยสไนด์
เพชรเพชรเพชรเฮ้ยสไปครับสไป ผมบอกว่าสไปยังไงครับ
เลยพี่เพชรเราอย่ากลัวเว้ยถ้าเรากลัวนะเราก็ไม่ต่างจากพี่มันมีออฟว่ะเราถอยเถอะ
จากเฮีย
เรามาอยู่
เอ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 รัชเชรัชเชรัชเชบอมบอมจ่าบอมเฮ้ยบอม
Bomb bomb rush A bomb
อู้หู
เสียงตีนอยู่ของพี่เต็มเลยอะ
หายแล้วไงกู
ไอ้เหี้ยแม่งไอ้เหี้ยแม่งกูรักหมอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยแม่งกูไม่น่าฆ่ามันทิ้งเลยลาก่อน
เร็ว เอาเอา
กูเสียใจ
ตูดงอนเหรอ
นี่ดูไว้เดี๋ยว
ตุ๊ดงอนตุ๊ดงอนเฮ้ยเข้าหลังวะเฮ้ย
One enemy remaining.
เข้าหลังก็ไม่บอก
ไป
Heaven A หมออยู่ Heaven A
หมอเล่นไอ้นั่น
รีบวางวาง
รีบวางรีบวาง
วาง
Enemy remaining.
รีบวางมาวาง B มาวาง B เวลาจะหมด
สวย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงบอกเลยบอกเลย โอ้ไม่นะพี่เนส
หมออยู่ตรงพี่หมออยู่ตรงพี่มันอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ใครอยากฆ่าไปฆ่าเลย
Yes.
ผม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  ผม
นี่ไงสัตว์ไปแล้วศพแรก
ไหนไหนเดี๋ยวไปจัดการ ตามมา สวยสวย
บอกแล้วผม
โอเคพี่จะเข้าไปแล้วนะโอเค
เข้าเลยเข้าเลย
วางในควันนี่แหละ
พี่เพชร
อุ้ย มันมันอยู่บ้านเลยแหละ ตรงนี้ตรงนี้
เร็วมาช่วยหน่อยพี่จะตายแล้วเนี่ย
เอา
เร็ว
อันติยัดเลยอันติยัดเลย
มาช่วยหน่อย ทรมานตัวเองอยู่เนี่ย
เออ เพชรเพชรมึงเอฟเอฟไปตรงนี้แหละเนียนๆกลมกลืนไปกับธรรมชาติ
ไอ้เหี้ยตาควันไหน
เฮ้ยบอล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 
ควายหันควายหัน
บอล บอลบอล
พี่เพชรพี่เพชรพี่เพชร
กลางกลาง
หลังหลังหลังพี่เพชรไฟไฟไฟ
หลังเพชรหลัง
ไฟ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 เต็มตา
ซ้ายซ้ายเออเออเออ เอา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 ยิงมันยิงเลยเลี่ยเลยเป็นเลี่ยเลี่ยเลี่ยเลยขวา
ไอ้เหี้ยไม่ เออฉันน่าเชื่อ
ตายด้วย ตายด้วย
Last player standing.
เขาเป็นเอ๋ออีกแล้ว
เหี้ยอะไร
เบาได้เบาเบาได้เบาพี่เพชรเบาได้เบา
เวทของมาดิ
ผม
ซื้อปืนให้
เฮ้ย พี่พี่เนทอยู่ไหนวะพี่เนทพี่เนทจ๋า พี่
โอ้ยแล้ว
พี่ชายดิ
โอ้ยทามมาเลยรอบเนี้ย เดี๋ยวพี่ไปเลยหลังเองเดี๋ยว ขอเวลาหน่อย
มีนะตรงนี้ double door เต็มนะได้ยินเสียงตีนตึมเลย
พี่เพชรเป็นนู่นเหรอ
ไอ้เหี้ยคงตัวปีเดตัน โอเคอันตีกูมาแล้วเดี๋ยวมาให้ดีนะเดี๋ยวกูอันตีไปบอกมัน
นี่กลมกลืนไปกับทำมาช่วย
จิ้มไม่ดีนะ
เฮ้ยเฮ้ยหลังหลัง
โอเคหลังเข้า
พี่เองพี่เอง
ไปเลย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 
ไปอยู่ไปอยู่
วางซีเลยครับน้อง
พี่
โอ้พี่พี่พี่
วางซีเลยครับ
เข้าเลยเข้าเลย
วางซีเลยครับ
บุกเลยเข้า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 เลย สองตัวเองสองตัวเอง
พี่เดิน
เพชรกระโดดขึ้นไป
ไปดิไป
มันอยู่มันอยู่เพชรกระโดดกระโดดขึ้นไป
One enemy remaining.
ไม่ medic ก็ไม่มีเลือดแล้ว medic ไม่มี
Thirty seconds left.
เป็นเพชรเอา
ดูแลตัวเองแล้วกัน
ดูแลตัวเองให้ดีนะ
คนที่อยู่ทางนั้น
แต่ตัวเองละกัน
โอ้สมุงหมด
อ้าว มีคนตาย
I know it, I know it.
อ้าว I know
โอ้ไอ
I I know I know
แล้ววาย
พี่น้องฝาแฝดเหรอพี่น้องฝาแฝด
แต่ขอโทษทีไอ้แปดพี่แม่งโหดกว่า
มาเดี๋ยวพี่ดูดับ double door ให้เออโอเคเดี๋ยวพี่ดู B โอเคเดี๋ยวพี่ดู double door แล้วใครใครดู B เนี่ยต้องมีคนดู B แล้วคนหนึ่ง พี่พี่ดู B เองเองก็ได้ต้องมีคนมาดูอ่ะ double door อ่ะแล้วคน ไม่งั้นเดี๋ยวมันเข้ามันเข้ามาได้
ได้ ผมกัน
กันดีคนเดียวเองเดี๋ยว
แค่การกำแพงปิดจบเลย
กันดีคนเดียวเองก็ได้แล้วแต่
อะไรนะ ฮะ
ถ้าพี่เก่งพอกันพี่อยู่คนเดียวก็กันทุกฐานได้
เออมึงเก่งพอหรือเปล่าแค่นั้นเลยเพชร
แค่ฐานพี่ยังรักษาไม่ได้แต่พี่จะรักษาใครได้อ่ะอุ้ย
โซว่าสแกนไหนวะ
โอ้แม่ไม่น่าไปทักเลย
ไอสัตว์เอ้ ย
มาแล้วมาแล้ว
อ่าไม่มีใครเล่นมุกกับผมอ่ะ
ตลกเลยฮะ
มุก มุกอะไรเหรอครับ
ฮ่า
มาแล้ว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 
เฮ้ยมันวางแล้วมันวางแล้ว
ในนี้นี่
Spike planted.
นี่พอเป็นขี้เลย
โอ้ยเปรตเอ้ย
อันนั้นกำแพงครับไม่ใช่เปรตครับ
ฮะ
อู้หูข้างล่างเต็มเลยจ้าข้างล่างเต็มเลย
ฮะ พี่พี่เพชร
อะไรนะเมื่อเมื่อกี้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 เพื่ออะไรนะที่ว่า
เมื่อกี้ พูดว่าอะไรนะ
ดูแลดูแลใครได้จะจะดูแลใครได้เจ๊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 เมื่อกี้อะไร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 
อ๋อเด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 
Last player standing.
โอ้โหซ้ายขวาเลยซ้ายขวาเลยหลีประมาณกี่ล้านคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่มืดได้กี่คนวะ
มีคนหนึ่งเอ่อไอ้นั่นแหละ
เฮ้ย
ไอ้ไว้
พี่พิษไหวไหวไหม
อุ้ยกดผิดกดผิดไอ้ตาแม่งไม่ใช่สกิล
กูไม่น่าถามว่าพี่เพชรไหวไหม
ไม่น่าไหว
น้องครับมันมาแล้วครับ
พี่งานเข้าแล้ว
ซีครับน้อง
ผมอยู่คนเดียว
Spike planted.
แม่งอยู่เป็นแก๊งเลย
แก๊งตูตูตีเหรอ
พี่เคยเห็นปืนพกเก็บหมดปะ
ตันตันตาดาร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 ัน
คิดว่ากูโง่ คิดว่าโง่อะ
สวย
ตันตาดารัน
สวยเหลือให้เลย
เจ้าไอ้ตาเด้ยหมอปิดทำไม ว่าจะชาร์จหน่อย
อ้าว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 อยากให้มันดันเข้ามาเหรอ
ไม่พี่ก็ว่าจะเข้าไปชาร์จหน่อย
ไม่ไม่รู้จักผู้เล่นมายา
ชาร์จชาร์จแบตเหรอ
ละ ผู้เล่นมายาคนที่หกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอ้ยบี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 
มาบีครับมาบีมันมันมันส่งบอมไบย่ามาสแกนบี
อ๋อไม่เว้ย
โอ้มา
เฮียกูตายฟรีอีกแล้ว
กูต่อไปผมอยากปล่อยให้แม่งระเบิดมากเลย
ทำไมเหรอ
พี่พี่พี่เพชรเอาไหม
ไอ้สัตว์ยิงกระบาล
ผมไม่ต้องพี่
แพ้ตาหนึ่งอ่ะ
แม่งเลยคิดดู
พี่ไม่ต้องตื่นก็ได้
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
<laughs> พี่อยากจะร้องไห้
นี่ถ้าไม่มีใครไปทางยานี่เกมมันพลิกไม่ได้เมื่อกี้อ่ะ
ว่าละ
ลีเป็นคนที่มีกระกระกระจิตกระเจียวดีงาม
เฮ้ย
เข้าใจ
จริงๆไอ้ดูพี่
เออ
เดี๋ยวเลย
ก็จริงก็จริงอ่ะ
อ่านใจกู ไม่ได้
โอ้โหแม่งวางได้หัวมากแม่งสเก็ต
ก็จริงก็จริงอะไรดี
ชอบใจเฮียนี่ชอบ
จิกกระเจียว
เอาเลยผู้เล่นมายาคนที่หก
ชอบ
ผู้เล่นมายาคนที่หก
ไม่อะ
ผู้เล่นมายาคนที่หก
ปิดปิดปิดเหมือนเดิมก็ได้ครับ
เอาเลยผู้เล่นมายาคนที่หก
กระจิตกระเจียวชอบชอบ
แม่
อ่ำชอบ
ผมผม
ไอ้เหี้ยถ้าถ้าไปกูเปิดไปพูดไอ้ ไอ้กูภาษาไทยก็ฟังอ่ะ
โอเมนโอเมน
คิดดูก่อนดิ สภาพอ่ะ
โอ้โหโหโหถ้ามึงจะยิงกันสักขนาดนี้นะ
มึงฆ่ากูเถอะ
ไม่ต้องกลับมานะพี่เพชร
ไอ้สัตว์
มึงสิ
อุ้ยไอ้ไอ้ไอ้เด็กเหี้ยมันสแกนกูอ่ะระเบิด
พี่พี่อย่าเดินลงมา
เฮ้ยมันวางบี
วางไว้ไหม
มันวางบี
ว่าแล้ว
Spike planted.
โดนหลอกโดนหลอก
เฮ้ยเฮ้ย
มืดแล้วมืดแล้วมืดแล้ว
One enemy remaining.
ตายโว้ยไม่มีใครเห็นเลยหรือไง
นักจิบนักนู่นนู่นนั่นขวายิงเออ
Reloading.
ทำดีทำดี
โอ้พี่กำลัง mission Mission Impossible smoke กู้อยู่เลย <laughs> ใช่ใช่
เดินอะลองผมก่อนเดินแล้วก็ไปเลย
กูอยากให้ไปกูอยากให้มึงไปพูดกับกูภาษาไทยฟังนี่ก็จิกระเจียม
ชอบใจไอ้แก่
ถ้ากูบอกว่า ถ้ากูบอกว่า ไอ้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 พูดคำสุภาษิตมาสักหนึ่งคำอ่ะ คำคมมาสักหนึ่งคำอ่ะนักเรียนจะพูดคำว่าอะไร
กระจิกกระเจียว
<laughs> ก็
ไม่นึกไม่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 กูไม่กูนึกถึงหน้าครูนี่ถ้านึกภาพดูมัน
รู้จักผู้เล่นมายา
เฮ้ย
ไอ
แม่นเกินแม่นเกิน
จะสแกนหรอไม่ต้องสแกนนั่น
มัน smoke B นะมาเอ้ยมัน smoke ดับ double double ประตู
ที่จริงไม่ต้องมีผมก็ได้ผู้เล่นมายาคนที่ผมกำลังผมกำลังทำงาน
โอเคโอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มัน มาไงอ่ะ
Going C.
เป็นไงเป็นตัวอะไรก็เกิดขึ้นได้
บอลมันน่ากลัวกว่าพี่คิดว่า
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
โอ้โหแม่งดับ
ไม่ทำได้
double door เข้า
ดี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 
double door เข้า
Spike planted.
ไปพี่ไก่จีกระเจียว
Last player standing.
อ่าเรียบร้อยเกิดกระเตียวจะเล่นละ
โอ้เพชร มึงอ่ะต้องโชว์แล้วแหละสามตัวต้องโชว์แล้วแหละ
กระติกกระเตียวจะเล่นแล้วอ่ะ
มันอยู่ตรงนั้นเลยเพชรมึงไม่เดินไปวะกับดัก Cypher อีกแล้ว
พี่พี่เพชรมุดได้
ไม่อะไม่มุด
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเสียงไดไดโนเสาร์เดิน
มันรู้อยู่แล้ว
เช็คขวาก่อนเพื่อน
หลัง
โอ้โอ้อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งเก่งเกินแม่งไอ้เหี้ยนี่เก่งเกิน
พี่จับตัว
ทำไมชาติโง่เฮ้ย
เฮ้ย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 
จับเลยไม่ได้
เฮ้ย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 เทคนิคอะไรกันนี่เทคนิคอะไรกันนี่
ข้าพเจ้าเท่าควายข้าพเจ้าเท่าควาย
ตำแหน่งที
You will not kill my ally.
นั่นน่ะ
พี่พิกัดโคราช
เอ้ยพี่ระวังมันยัดเข้าใส่ผู้เล่นคนที่เท่าไหร่วะ
สวยสวยสวย เน็ตถอยไป
ตายตาย
สวยเป็นสวย
สวยสวยสวย
เวพี่
อุ้ยโซว่าแม่งอ้อมมาตั้งแต่ตอนไหนวะ
หก
เฮ้ยมันวางซีมันวางซี
สองสี่แปด สองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสองเก้าสิบแปดสองสิบยี่สิบสองเอ็ด
Spike planted.
หมออยู่ตรงหน้าพี่หมอหมออยู่บีหมอหมออยู่บี
หวยเว้ยสัตว์
ไอ้เหี้ยนี่แม่งอยู่อยู่ตรงนี้
เดี๋ยวกูไปลง
ไซ Cypher อยู่ตรงนี้
I know exactly.
Cypher อยู่ตรงที่พี่ mark เลย Cypher อยู่ยาวนะ
เชี่ยแม่ง
ใครมี smoke มั่งกู้กู้กู้สักคนหนึ่ง
มาใหม่ดิมาใหม่ดิ
กู้สักคนหนึ่ง กู้สักคนหนึ่ง cover ที่เหลือ cover cover
ลบเจ็ดสิบแปด
cover ซ้ายซ้าย
One enemy remaining.
สวย
สวย
กล้ามันมันดักแน่นอนเลย
spike ตกตรงพี่ spike ตกตรงพี่ด่วนๆเลย
พี่รออะไรอยู่พี่เพชรอย่าอย่าพี่ ไม่นะมันรู้แล้ว พี่
พี่เหลือ
ไม่
พี่กระโดด
สามหกอะ
ไม่เป็นไร
ฮู้ฮู้ฮู้
ยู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 เนี่ย ชาเลยชาเลย
อู้อู้
ไว้ป่าไว้ป่า
การเดินยิงนั่นมันอะไรกันพี่ผมไม่เคยเห็น
หุย
อันนี้อะไรกันนี่เอาเพชร
คือมันรู้ตำแหน่งหมดแล้วเดี๋ยว
ข้างในข้างในพี่ข้างในพี่เนข้างใน
Thirty seconds left.
มาตอนนี้เราชนะอยู่
เพชรมึงไปทางนู้นสไปมันตกอยู่มึงไปทางนู้น
ไปดูสบายอ่ะ
Player standing.
ไอสัตว์เอ้ยดูสไปหาพ่อมึงเหรอ
เลย พี่พี่พี่จะเอจะเอ
โอ้ย โอ้ย
Spike planted.
ตาย
เอ๋ นี่ไง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยจุกจุ๋งเลยจุ๋งกุ๋งเลยอ่ะ
ออฟตกออฟตกแล้วครับ
สวยสีชี้ไม่ตายว่ะ หมอจิมนักหมอจิมนักอ๋อมันมันจิ้วให้ตัวเองอยู่แล้วมันจะชุบเพื่อนมันจะชุบเพื่อนยังมันชุบมันยังมันชุบ
Thirty seconds left.
ใครใจดีทำประกันชีวิตให้ผมบ้างครับ
อุ้ย
ไอสัน
One enemy remaining.
คนทำประกันตัวตายไอสัตว์
โอ้ยชิวเกินไอ้เหี้ย
Defenders win.
จากราชายผู้มีทองสองกระบอกเลย